สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมา แนะนำวิธีการสร้างรายได้ออนไลน์ผ่านแอป Survion นะครับ ทำยังไงนั้นนะครับ ก่อนอื่นนะครับผมก็จะนะครับพาท่านผู้ชมไปดาวน์โหลดแอป Survion มาไว้บนโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนก่อนก็แล้วกันนะครับ เข้าไปที่ Play Store ตรงนี้นะครับ แล้วพิมพ์คำว่า Survion นะครับผม พิมพ์ตามเลยนะครับ แอปพลิเคชันของเขานะครับก็จะเป็นสีเขียวนะครับตรงนี้คลิกเข้าไปได้เลย นะครับตรงนี้ของผมอัปเดตเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับท่านผู้ชมนะครับที่ยังไม่ได้อัปเดตนะครับก็ไปดาวน์โหลดมาเก็บไว้บนโทรศัพท์มือถือก่อนนะครับ ถึงจะสามารถเปิดสร้างรายได้กับแอป Survion ได้นะครับ มาสำหรับใครที่ทำการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จะพาไปนะครับ สร้างรายได้กับแอปพลิเคชัน ตัวนี้เลยดีกว่านะครับต้องบอกเลยว่าดีมากๆนะครับสำหรับใครที่จะสร้างรายได้ ในยามว่างนะครับสำหรับช่วง วิกฤตแบบนี้นะครับ ได้ง่ายๆนะครับ โอเคนะครับไม่พูดพร่ำทำเพลงนะฮะ เราก็จะไปที่เจ้าแอป Survion เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ แอป Survion นะครับตรงนี้เป็นแอปพลิเคชันทำแบบสอบถามนะครับ แบบนี้นะครับในแต่ละวันในแต่ละสัปดาห์นะครับก็จะมีการแจ้งเตือนอยู่เรื่อยๆนะครับ ก็จะมีแบบสอบถามจากบริษัท ข้างนอกนะครับเข้ามาให้เรา ทำแบบสอบถามให้นะครับและเราก็จะได้ point นะครับ สะสมไปเรื่อยๆนะครับจนกระทั่ง ไปแลกเป็นเงินได้ไปแลกเป็นคูปองได้อีกด้วยนะครับ มาผมก็จะพา แนะนำนะครับเกี่ยวกับ แอป Survion ตรงนี้นะครับสามารถที่จะนะครับสมัครนะครับสมาชิก นะครับหรือว่าลบการเป็นสมาชิกได้นะครับแก้ไข password อะไรต่างๆได้นะครับ เพียงแค่กดเข้ามาตรง ที่รูปฟันเฟืองตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ ก็ลองไปเล่นดูก็แล้วกันนะครับลองไปตั้งค่า ดูนะครับลองเล่นดูนะครับส่วนผมก็จะมาสาธิตนะครับการสะสม point นะครับหรือว่าการสร้างรายได้ แบบออนไลน์กับแอปสบิยอนตรงนี้นั่นเองครับ โอเคนะครับ ผมก็จะสาธิตทำแบบสอบถามล่าสุดเมื่อ 5 นาทีที่ผ่านมานะครับ ได้เด้งเข้ามาใน Account ของผมนะครับ ผมก็จะคลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็คลิกตรงบัตทอนสีเขียวนะครับคำตอบนะครับ จากนั้นก็กดถัดไปนะครับไม่ยากนะครับ ให้เพื่อนๆไปลองเล่นดูนะครับ กด next ไปนะครับ next ไปนะครับ เขาบอกว่าขอพร ให้ปี 2021 สดใสขึ้นนะครับคำถามนี้ต้องการคำตอบนะครับอะไรคือความปรารถนาของคุณในปีใหม่ ความร่ำรวย นะครับ และ สุขภาพร่างกายแข็งแรง นะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ แข็งแต่ไม่มีแรงนะครับ ระวังนะครับน่าคิดนะครับตรงนี้นะครับ ยังไงก็นะฮะใกล้จะเข้าสู่ วาระ ดิถีปีใหม่นะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับ จะมีแต่ความสุขนะครับร่ำรวยนะครับเงินทองใช้ไม่ขาดมือก็แล้วกันนะครับ เมื่อเราตอบคำถามแล้วนะครับก็ให้เรากด next ต่อไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็กดติ๊กถูกนะครับ ว่าเราจะอนุญาตให้สวิยอนเผยแพร่ผลงานของฉันสำหรับแบบสำรวจนี้นั่นเองนะครับ ถ้าใครไม่ต้องการก็ให้ติ๊กตรงนี้นะครับ สำหรับผมนะครับต้องการที่จะให้เผยแพร่ผลงาน แบบสำรวจนี้นะครับกด next ถัดไป นะครับ แล้วก็กด done เรียบร้อยนะครับจากนั้นเราก็ไปดู point ของเรานะครับ ไปดู point ของเราว่าเป็นกี่ point แล้วนะครับ เรียบร้อยครับท่านผู้ชมนะครับเราก็ไปดูที่ประวัตินะครับเห็นไหมครับเข้ามาเลยครับวันที่21 เดือน 12 2020 นะครับมาแล้ว10 point นะครับ ตรงนี้นะครับ ง่ายๆนะครับ นี่คือการสร้างรายได้แบบออนไลน์นะครับ สำหรับใครที่อยากจะมีรายได้นะครับ ก็ไปลองโหลดมาเล่นดูนะครับ วิธีการแลกเปลี่ยนนะครับ ตอนนี้ point นะครับเขาก็จะมีกำหนดว่า นะครับโดยใช้แต้มเพียง 28,000 point นะครับแลกเป็น e-คูปองจาก Starbucks ได้นะครับ ตรงนี้นะครับ หรือว่าใครจะไปแลกเป็นตัง นะครับก็ให้ไปที่ PayPal ตรงนี้ ท่านผู้ชมต้องไปทำการสมัคร PayPal ก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับแล้วก็กดดำเนินการต่อไปนะครับคะแนนที่แลกเปลี่ยนนะครับก็คือเมื่อกี้มี 29,000 นะครับผมก็จะคีย์เข้าไป 29,000 นะครับก็จะ คำนวณให้เราว่าเราได้กี่เหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับตอนนี้ผมได้สะสมอยู่ที่ 2.90 ดอลลาร์สหรัฐนะครับ ก็ต้องการถอนหรือเปล่านะครับถ้าต้องการถอนนะครับก็กดถอนตรงนี้ได้เลยนะครับ อย่าลืมนะครับก่อนที่จะถอน ก็ใส่อีเมลทุกครั้งนะครับที่เรา นะครับ ทำการสมัครกับแอป Swion จากนั้นก็กดทำการถอนได้เลยนะครับ ตอนนี้นะครับแอป Swion นะครับแลกเปลี่ยนคะแนนนะครับ ให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับเราได้รับคำขอแลกเปลี่ยนคะแนนผ่านทาง PayPal ของคุณเรียบร้อยแล้ว นะครับ คะแนนที่ใช้ได้คือ 925 นะครับตอนนี้ใช้ได้นะครับสามารถสะสมต่อไปได้เรื่อยๆนะครับ หรือว่าใครจะไม่ถอนก็ได้นะครับให้เป็น เงินเก็บเงินสะสมต่อไปเรื่อยๆก็ได้นะครับแล้วก็ค่อยถอนออกมาทีเดียวแบบนี้ก็ได้นะครับ ง่ายกันไหมล่ะครับท่านผู้ชมนะครับคลิปนี้นะครับผมก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะครับทางโซเชียลนะครับมีเดียที่คอยติดตามผม นะครับทางช่องผู้กองไอทีเจ้าเสน่ห์นะครับ คลิปวิดีโอหน้านะครับผมจะมาสาธิตอะไรนั้นนะครับก็ โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมคงต้องจบการสาธิตนะครับการแนะนำไว้แต่เพียงเท่านี้ นะครับถ้าชอบ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับผมด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะไม่พลาดข่าวสารสาระน่ารู้ดีๆจากทางช่องผู้กองไอทีเจ้าเสน่ห์คลิปนี้ผมลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ